มันมีข่าวที่แคลิฟอร์เนีย มีผู้ชายชาวแคลิฟอร์เนียคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาต่อต้านการฉีดวัคซีน
อืม
นะต่อต้านไม่พอเนี่ยนะครับแล้วก็ เยาะเย้ยด้วยนะโอ๊ยไม่ฉีดล็อกอย่างงู้นอย่างนี้ปรากฏว่าชายคนนี้นะครับมีข่าวว่าเสียชีวิตในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการติดเชื้อโควิด
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
นะ นายคนนี้นะครับชื่อว่านายสตีเฟนฮาร์มอนนะครับอายุ 34 ปีเสียชีวิตเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับที่ โรงพยาบาลในลอสแองเจลิสนะครับ ตามข่าวบอกว่าก่อนหน้าเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลฮาร์มอนได้แชร์มุกตลกและคำพูดถักถางวัคซีนโควิดหลายต่อหลายครั้งบนสื่อออนไลน์นะครับรวมถึงเขียนบนทวิตเตอร์เมื่อเดือนที่แล้วว่าผมมีปัญหาสารพัด 99 อย่างแต่วัคซีนไม่ใช่หนึ่งในนั้นหมายถึงว่าคือมีเรื่องให้คิดเยอะแยะเลย
อืม
ไม่มีวัคซีนในเรื่องที่เขาต้องคิดหรือที่เป็นปัญหาของเขา
คือประมาณว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจไม่มีความสำคัญอะไรเลยนะครับแล้วเขาก็เยาะเย้ยความพยายามผลักดันประชาชนออกมาฉีดวัคซีนของรัฐบาลอเมริกาบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องรณรงค์ให้มาฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องงี่เง่านะ
กับเรื่องนี้อืม อืม
สุดท้ายก็ต้องเข้ารักษาตัวเพราะตัวเองไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรเลยไง
อืมค่ะแล้วเสียชีวิตใช่ไหมคะ
เนี่ย เสียชีวิตนะ
ค่ะตอนท้ายเสียชีวิตด้วยนะคะ
เสียชีวิตเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ นี่แหละผลของการ